มาตามเวลานะครับสองห้าวันนี้ เสียผู้โดยสารมาช้านะครับเดินตัดหน้ารถเด้อ มีรถไฟฟ้าไปด้วยนะครับวันนี้ รถไฟบรรทุกรถไฟฟ้าครับ ได้สตอมหมายเลข สี่สี่หนึ่งศูนย์นะครับ แจ่มเลยปรับปรุงมาใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่งรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางจากสถานีธนบุรี ถึงปลายทางสถานีหลังสวน ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ไฟมาตรงเวลานะครับแต่ผู้โดยสารมาช้า
ฟังเราไม่ออก นี่ฟังออกครับเลย เราก็พาล่ามมันเป็นล่ามไงนี่เป็นล่ามอะไรนะพาพวกนี้ท่องเที่ยวเนี่ย ต่อไปจะประกาศภาษาพม่าเลย
ใช่ครับ ต้องเพิ่มแล้ว